สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Luxetime จะพามา ดูการทำงานของช่างกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่างไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะช่างไทยนะคะ ตอนนี้ช่างไทยกำลังทำตัวไหนอยู่คะ
Rolex 2135ครับผม
ค่ะ Rolex 2135 ซึ่งเป็นตัวของผู้คุณผู้หญิงนะคะ
Rolex เรือนผู้หญิง
อันนี้มาในอาการแบบไหนคะ
อาการเดินไม่ดีครับผมเป็นที่ตัวราง
อาการเดินไม่ดีซึ่งเกิดมาจากตัวลานใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็น้ำเข้าด้วยครับ
มีการนำเข้าด้วยค่ะ
รางเสื่อมสภาพ
อันนี้เนื่องจากลานเสื่อมสภาพ อันนี้ยังถ้าคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนาฬิกาหรือไม่ค่อยได้มีความรู้จักนาฬิกาลานมีหน้าที่อะไรบ้างคะช่าง
รางมีหน้าที่ทำให้เครื่องไอ้กำลังเครื่องมันเดินแบบเนี่ย
เดิน smooth เดินดีนะคะ
เดินครับ
อันนี้ซึ่งนะคะที่ทุกท่านกำลังเห็นกันอยู่ อันนี้ต้องลานสมบูรณ์นะคะ ถึงจะทำให้กำลังเครื่องเนี่ยได้มาตรฐานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยว ช่างไทยทำงานต่อช่างโชคกันบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่างโชคนะคะ ตอนนี้กำลังทำตัวไหนอยู่บ้างคะ
อันนี้ผมทำ Patek Philippe World Time ครับ
เป็น Patek ค่ะ Philippe World Time นะคะ ซึ่งหายากมากๆ
ใช่
และมีความพิเศษยังไงบ้างคะช่าง
ก็จะซับซ้อนนิดนึงครับเพราะว่ามันเวลามันทั่วโลกเลยครับ
อันนี้นะคะ Patek Philippe World Time นะคะ สามารถดูเวลาได้ทั่วโลกนะคะ เรือนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกที่นะคะ ไม่ใช่ว่าศูนย์ไหนหรือว่าช่างคนไหนจะเปิดได้ใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งช่างโชคนะคะได้บอกว่าเรือนนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าหายากแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะคะ ช่างทุกคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้นะคะทำได้เฉพาะช่างที่มีฝีมือนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็
แล้วก็ถูก train มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับการเปิดมันต้องเปิดจากต้องระวังพวกชุดเนี้ยครับเพราะว่ามัน
มีข้อควรระวังยังไงบ้างคะช่าง
ก็จะประกบกันไว้อะครับเพราะว่ามันทับซ้อนกันเราต้องรู้ว่าตรงไหนถอดตรงไหนครับ
ซึ่ง ค่ะ และเห็นมีข้างๆมีอีกหลายตัวเลยนะคะ
ใช่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี้
Explorer 2ตัวยุคแรกเลย
อันนี้เป็นยุคแรกของ Rolex Explorer 2 นะคะ อันนี้ ชื่อรุ่นอะไรนะคะ ที่เขาเรียกกัน
ตัวนี้เป็น reference 1655จะเป็น Steve McQueen ครับ
อันนี้คือ Steve McQueen นะคะ อันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่ ตัวนี้หน้าปัดจะเป็นพรายน้ำเดิมๆเลยครับจะเหลืองๆตามกาลเวลาครับเราไม่สามารถไปทำอะไรมันได้นอกจากกาลเวลา
เรือนนี้ เรือนนี้หรือเปล่าคะที่ช่างบอกว่ามีเงินก็ใช่ว่าจะหาซื้อได้
ใช่ใช่
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นวินเทจไปแล้วเนาะ
วินเทจไปแล้วแล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้ว
หาซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้หน้าเดิมๆเลยรบกวนช่างเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงได้ไหมคะว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง
เดิมๆด้วย เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดู เครื่องยังกิ๊บๆอยู่เลยครับ
เครื่องกริปอันนี้เรียกว่าไม่เคยถอดที่ไหนมาเลยนะคะ
ใช่ นะครับ
อันนี้ให้ดูเครื่องด้านในนะคะ ยังสวยกริบอยู่เลย แต่ว่าน้ำมันเอยอะไรเอย
น้ำมันมันแห้งแล้ว
แห้งแล้วนะคะเราควรที่จะล้างเครื่องแม้ว่านาฬิกาจะยังเดินอยู่นะคะ
ใช่
เราควรล้างเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเขาทุก ทุก 3-5 ปีนะคะ
แล้วก็เนี่ยครับยางมันเริ่มเสื่อมสภาพ
อันนี้ยามเสื่อมสภาพด้วยนะคะการที่มาล้างนะคะศูนย์ Luxetime ของเรานะคะก็จะล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปค่ะแล้วก็เปลี่ยนซีลยางทุกจุดนะคะแล้วก็ดู water resistant ด้วยนะคะอันนี้
ตัวนี้ก็
ต้องมีข้อควรระวังยังไงบ้างคะ
ล้างต่อ ข้อควรระวังการทำก็คือผมจะระวังมากก็คือเรื่องหน้าปัด
ค่ะ
กับเข็มเนี่ยคือเขา มันหายากด้วยแล้วก็หาซื้อไม่ได้
ละครั้งนะคะช่างจะต้อง
ใช่
มีข้อควรระวังพิเศษเลยเนื่องจากเรือนนี้นะคะหน้าปัดเนี่ยหายากมากๆแล้วก็คือว่าหน้าปัดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรแก้ไขตรงไหนได้เลยนะคะนอกจากที่ต้องเปลี่ยนเลยซึ่งเรือนนี้หายากหาเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะช่างหาเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็คือต้อง
ใช่ เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องระวังในการซ่อมมาก
ระวังนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ช่างที่มีฝีมือแล้วก็ช่างที่รู้ว่าเราควรระวังตรงจุดไหนบ้างนะคะซึ่งช่างของศูนย์ Luxetime นะคะดูแลเป็นอย่างดีในทุกๆเรือนค่ะอันนี้ให้มาดูนะคะดู
นี่จะเป็น Explorer 2 อีกยุคหนึ่งครับตัวนี้จะมี
ค่ะอันนี้จะเป็นยุคใหม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่กระจกก็จะเป็น sapphire แล้วตัวนี้จะเป็นเซลลูลอยด์อยู่
อ๋ออันนี้มันเป็นเซลลูลอยด์อยู่แล้วก็อันนี้เป็น sapphire แล้วนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องนะคะซึ่งเป็น2
ใช่ตัวนี้เป็น sapphire กันรอย
step แล้วใช่ไหมคะแต่
ใช่
Steve McQueen นะคะยังเป็นเครื่อง step เดียว
ใช่
อยู่นะคะอันนี้ให้ดูเลย
นี้ปรับวันที่ได้เหมือนเดิม
ปรับวันที่ได้นะคะอีก step หนึ่งก็คือปรับเวลาปรับวันที่ได้เลยแยกกันนะคะซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่านะคะ
ได้เลย รุ่นใหม่กว่าข้างเขาก็จะตันไง
ใช่ ค่ะอันนี้ข้างตันอันนี้ข้างรูนะคะที่
ข้างตันอันนี้ข้างรู ใช่
ศัพท์ในวงการนาฬิกานะคะข้างตันแล้วก็ข้างรูนะคะแล้วมีอีกเรือนนึงที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะเป็น
ตัวนี้จะเป็น Day-Date ครับ11803ครับ
ค่ะเรือนนี้พิเศษยังไงคะ
ใช่ เป็น Day-Date ยุคแรกเลยครับ
อันนี้เป็นเด